ลงเรียบร้อย ตัดท่อใส่เรียบร้อย ยังเหลือแต่ทานเทลงเนาะแล้วก็ปิดปาก ยังถอยใหญ่บัดยังได้เนาะว่าไอ้ ถอยใหญ่อันต่อตอนนั้นนะ
ยังบ่ได้ต่อมา มื้ออื่นพู้นแหล้ว
3 มื้อ หรือว่า
มือสี่มือ
3 มื้อ 4 มื้อ มันโกนยัดเข้าไป
มันบ่แห้งดูนี่
กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุสุสุคนเด้อก็ยินดีต้อนรับส่งสบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็มาพบมาพ่อในมื้อนี้เนาะทางสบุญกำลังสิย่างเข้าไปหาทางครอบครัวของลุงผู้พ่อพี่น้องเอ้ยเรียกว่าเอื้อหลาเนาะโดย หลังจากที่ว่า เข้ามาแต่เมื่อนั้นพ่อพี่น้องตั้งแต่เอื้อยเพิ่นขุดกลุ่มของน้ำพุ่นเนาะแล้วก็บ่ได้เข้ามาเลย คือเห็นทางคลิปช่างอันสบุญมา บ้านเฮาพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นคือว่าใกล้สิได้เอาเลย <laughs> ว้าเถอะแสดงว่าบ่ได้มาหลายมื้อเติบเนาะ นี่ก็ได้มีโอกาสได้เข้ามาเยี่ยมมายาม ทางครอบครัวของเอ้ยละ บ่ได้เข้ามาบ้านพุทธชิมได้2-3มื้อได้พ่อพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ได้โอกาสได้เข้ามา แต่ว่า ลมเนาะ พัดบ่อยๆอันนี้ คือในฝน สิบดแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยลมห่วยๆเนาะ ย่างลัดมาทางนี้แต่เก่าย่างลัดทั้งพุ่น เป็นบ่น่าแถบนี้เนาะ อ๋อขวยกิโลกิโล บักละลาย ฮะ
หน่อยไปคิด
ละลายบ่โอ้มากับลูก
เจ็ดโตสบายดี
กิน กำลังกินกันอยู่ตอนนี้ แซ่บบ่
แม่
กินนี่น้ำจังบ่ผิดอาย กินในเอแทนข้าวได้เลย โอ้ เอ้ารถแม่บุญบ่นี่นะ แสดงว่าเพิ่นเข้าไปเฮ็ดเวียกอยู่เนาะ โอ้อยู่ในโอ้ มีหัดทองหนอกของน้ำ ไปเดี๋ยวสิเข้าไปทางในพุ่นเพิ่นพี่น้องเอ้ย อีกสักหน่อยเนาะสิเข้าไปเพราะว่านี่เพิ่นก็เช็ดหัวบ่ได้แถบนี่อยากสิมาบ่ได้เด้นี่สิไปรัดทางพุ่นหน้าบ้านนี่ อ่ะเนาะ ทางเอ้ยล่ะ จดแจ๊ดจดแจ๊ดอยู่ทางนี้ อ้าว
อันยัง
ป้าเสือน้อยบ่นี่สบายดี
สบายดีได้ไหมสบายดี โดย
เสือน้อยบ่นี่
โดย
<laughs> ก็ไม่ใช่ส่งแค่อยู่บ่ส่งนะ
ไอ้ถิ่มด้วย
เดี๋ยวเพิ่นจับเอาไปได้นี่ มาบัดนี่ผู้ ขึ้นเป็นนายเป็นห้องเป็นดังคาเรียบร้อยเนาะมาตั้งแต่เอื้อยแล้วขุดคุมห้องน้ำ ขุดยังไม่ได้เอาซะเหมือนเนาะเอื้อยเนาะ
โดยยัง
เอา
สร้างเพิ่นก็มาซ้ำหน่อยหนึ่ง
สั่งมาซ้ำหน่อยนึงเจ้ากระบอยดูลายเนี่ยพระเจ้า
โดย ว่าสิไหวหลายๆอยู่อ่ะผู้วันมากลางคืนนี่ที่มาคุดเนาะมาคุดกลางคืน
โดยอ่ะละขนม
โดยเข้าใจ
โดยเอ้ยไปโรงเรียนบอกวันนี้
ไข่ ทั้งพ่อทั้งลูกอยู่พุ่นน่ะ ตักซิบผู้บ่ได้ไป
ทางมาบ่คือเงียบแท้มันนี่
โดยเดเพิ่นโบกอยู่ทางนอกบ่เพิ่นจับเหลี่ยมบ่
อ๋อจับเหลี่ยมข้างนอกพวก
เพิ่นอยู่ทางนอก โดย
โเรียบร้อยเอาท่อลงเรียบร้อยแล้วบอกเอ้ย
โดย
ไว้ดีเนาะ
โดยเอาถอลงแต่มือที่แรกพุ่นแหละ
ชูมือเท่แท้นี่ เล็กน้อยก็เป็นไข่ลายได้
โอ้ย
น้องพิง
ไข่น้องๆ
น้องพิงก็เป็นไข่
ทั้งไข่ทั้งไอ
มาชีไม่ได้ออกมาแต่วันนี้
บ่
เพิ่นว่า อยากมานำเลยเอามานำเลย
เอามานำอยู่บ่
โน่อยู่รถพู เกียงข้าม
โดย
แซ่บอ่ะ
โดย
แซ่บขนมผันงามอยู่ขนมนะว่าเจ้าจับได้มันกับบ่งามบาดนี้
มือเจ้านี่ตี้พอแห้งเนาะ
กินแบบนี้หันบ่มีพยาธิโรคา
แม่นมันจังใหญ่ไว
<laughs> แต่ก็บ่ค่อยเป็นอย่างได้ชาวเห็นสินะถ้าดูแลแบบเอาหน่ไม้แบบโอ้ยเห็ดนู่นนี่
แม่น
นั่นนั่นก็อย่าเป็นไข้
แม่น
เดี๋ยว FC แล้วสิว่าสบุญเนาะไผว่าอีกแห้งแล้ว <laughs> สบุญว่าอันว่าอันทุกอันอะไรเปื้อนเปื้อยังในอันแนะนำให้น้องไปกินขนมต่ออีกหัว กำลังสิกองใหม่ที่เอ้ย
โดย กองใหม่
กองอันที่ว่ามือนั่นจะกองจูดหรือบ่ที่เฮามาจะว่ากำลังหาพื้นนะ
กองที่สามเลยได้สบุญอัน
บ่มือเฮามาล่าสุดที่จะบอกว่าอัน สิกอง
ยังนะวะ ยัง
โอ
ตัวนี้แหละ
้
แต่ว่า
กองตัวนี้เนาะ
แม่น
โถไปเข้าไปเยี่ยมน้องพุ่นกันเด้อเอ้ยเด้อ
โดยโดย
โดย ไปเยี่ยมไปยามก่อน สร้างเพิ่น จำบ่ได้หรอกปะจ๊ะ <laughs> โอ้ <coughs> ทางพี่กันนั่งคุมอยู่ไอดีเด้ <laughs> โอ้สบายดี
เจ้ามาอยู่กี่ดีสบายดีเด้อเจ้ามาอยู่กี่ดีพากันเว่าก็ว่ายอดว่าเอ้า
ฮะ เอ้าจมหาอยู่ ว่าขวัญบ่
บ่ว่าพื้นนี่ซื่อ
แต่ว่าเพื่อนไม่ชอบ โอ้ได้ว่าขวัญว่าเพื่อน
ว่าพื้นนี่ซื่อ เออพากันนั่งไปนั่งมาโอ้แม่น้ำพิงไปทางไหนเด้ว่าบ่เห็นน่ะบ่ยอดว่าเอ้า
อ๋อ
เราบ่สบายแล้วว่าเห็นในคลิปอยู่ว่าแม่นบ่ว่า
โดย น้องพิงบ่สำบายนะเฮาบ่ได้เป็นหยัง
เห็นว่าบ่สบายว่าหยุดมื้อนี้หยุดหนึ่งวันเด้อเราว่า เว้าแล้วเราก็ย่างไปหั่น
<laughs> โอ้ FC แท้เนาะ
ว่าเด็กย่างไปบัดเดียวมาไปเห็นเจ้าเอ้ามาแล้ว
ขายอยู่เดินจมแบบนี้เนาะ
พักกระโจมว่าคือบ่เห็นแล้วอยากไปทางใดวะจักสิไปทางใดวะพักกันดอกกันว่าขึ้นเนื้อพู้นแล้วว่าผู้นี้
โดย มาตั้งแต่มื้อนั้นผลละมื้ออันไปส่งแป้นผลแล้วก็บ่ได้มาเลย
ไวใดเบิ่งนี้สาบ
แม่น
ทางในมือข้าวเดียวแล้วเพิ่นแหละทางในค่ะ
ผมใช้งานได้อยู่ดิเนาะ
ยังใช้บ่ได้ทั้งใช้
ลองเขาแล้วนี่ลองท่อเลยลองท่อเลย เออล่ะเจ้านั่งกะลงแล้วลงท่อแล้วก็กินทมไว้ <laughs> ขอยอดว่าล็อกเราอะ
ไว้ไปเถอะ
จะคนนี่อันเรามาเฮ็ดนี่
สอง
สองคนก็ว่ายอดจักมือเรามา
แม่ คันร่วมกันคันว่าไล่เต็มนี่3 มื้อเด้
สามมือ
เพราะว่าเพิ่นมาได้คาบหนึงเลยก็แบบว่าเพิ่นตั้งเสาตั้งมันโอเคแต่เพิ่นก็พากันเมื่อใช่ไหมเริ่มเฮ็ดเต็มมื้อนี่3 มื้อนี่ ร่วมกันเป็น3 มื้อแล้วมันเป็นครึ่งครึ่งนะ
แล้วก็ ไม่ว่าไว้ได้ให้ดองน้ำเนาะสองคนเนาะ
ไว้ ทางในค่ะข่อยมา
ทางว่านเฮาเฮ็ดเป็นเดือนพุ่นเนาะ
แม่นทั้งข่อยมาฮอดน่ะแล้วบ่เลยสามพา ทางในค่ะ ไว้
ไว้เลยเพิ่นเฮ็ด ขนาดเฮือนนะยังบ่ฮอดเดือนนะเฮ็ดเห็นว่าห้องน้ำเนาะ
แม่นแม่นแม่นเพิ่นกะหามื้อเพิ่นกะไว้นะ
เราสามมื้ออื่นมื้อแล้วพอดีจบ
แม่น
พร้อมเลย
มื้ออื่นนี่อาจจะว่าซั่นเด้ยังมีหวังสิได้ฟังความคิดเพิ่นอาจจะว่าซั่น
อา จจะติ ไปจังไดมาจังไดเจ้า
ข่อยนะโอ้ยข่อยน่ะหอบบ่แล้วเกี่ยวไปเกี่ยวมา
<laughs> หอบบ่เลยนี่ยามากับจวดนี่เลย
ข่อยไปเข้าวัดมานี่รอบสองนี่ ออกมาก็พูดไปอันพูดไปทางเพื่อนนั่นเมตู้น้องเมแน่ก็เลยออกมานี่
อ๋อ
มารอบสองเลยก็
คิดว่าหลานชายบ่ได้อยู่ได้กินนี่ตกใจเพิ่นเปิดประตูมาเกือบเล่นปุ๊บ
ออก
ป๊อบ่เปิดบ่ติดรถไว้
มาจับกล้องให้แม่แล้วแล้วก็เลยไปเด้แม่ก็นั่งอยู่นี่
<laughs> ว่าหายใจไล่อยู่บ่ก็ว่าสิขึ้นเหนือบ่
อยากขึ้นอยู่บ่จักเส้นทางอยากสิขึ้นจังได้คิดอยู่ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็อยากให้ขึ้นไปอยู่ บ่ไปบ่
เรื่องเส้น โอ้ยยอม
บ่จักทางไปข่อยก็เด้อบ่จักว่าสิขึ้นเฮาบ่เคยเด้
เลย ถ้า ช่วงลูกสาวเขาโรงเรียนนี่ยังกระเต็กได้นี่เพราะว่าไปส่งตอนเช้าแล้วก็ตอนแรงอีกพอไม่ตู้ก็สิเกี่ยวข้าวจักสิเฮาไปเฮาต้องไปสองมันเฮาไปหนึ่งวัดบ่ได้อีก
แม่นแม่น
ถ้าไปหนึ่งก็ต้องมีแต่คอยไป
เพราะว่าลุงเราผัดเว้าบ่เอิ้นนั่นเนาะ
แม่น อันบัด ขับรถบ่เป็นได้ฉบับ <laughs> เดี๋ยวขี่รถอันว่าผู้โดยสารไป
ก็ยังบ่ฮู้เส้นทางเด้แบบว่าเฮาสิไปทางใดก็คิดอยู่ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็อยากให้ไป
แม่นถ้าเฮาบ่ฮู้บ้านนี่ไปก็ยากเลย
แม่น
ทางบ่แซนก็ลงไปทางปากเซ่บ่มื้อนี้ ทางบ่จันก็ขึ้นไปแจกของทางเซปูนพุ่นน่ะมื้อนี้ก็
เจ้าเคยขึ้นไปอยู่บ่ทางเซโปน
ขึ้นไปฮอดแต่อันเมืองพีนแต่บ้านไอ้หยังแถวบ้านสิดอกสะแลแถวบ้านไอ้ หลายบ้านอยู่แถวบ้านน้องอันหยัง เฮ้ยลืมชื่อน้องเพิ่นเลยที่เพิ่นมารักษาอยู่นี่เพิ่นเมื่อนะที่
งามบ่
สาวออกสาวงามนะแม่นเคยไปโยแถวนะ
สาวงามบ่
แต่ว่าที่เพิ่นไปแจกของหันไกลก็หันอีกติดกับชายแดนเวียดนามพุ่นได
อืมอืมอืม
เพราะว่ามันสิหาคนที่ว่า ชุดๆนะ
โอ
แต่ว่าแบบทั่วไปเขาอยากแจกอยู่ไสก็ได้อยากแจกอยู่บ้านเฮากับแบบเฮาทุกอันไปเคยไปหันกะ
้ ได้ดี
มันก็มีแบบธรรมดามันบ่ถึงไงคือชุมเพิ่นไปแจก
เดี๋ยวทางพูดมันแบบสุดเลยนะเนาะ
แม่นบางคนก็บ่มีคนเสือนุ่งอุ้มแตลาน <laughs>
อื ม
ป้าเสือมาเพิ่นได้บ่ว่าเตียงเราเอาลงนะ
โอ้
พอเตียงเราไล่ไปนุ่งเสือนะ
<laughs> เห็นอยู่ทางอันเราไปอันพาผู้ใหญ่ไปแจกเครื่องเนาะข่อยก็เข้าไปเบิ่งอยู่
<laughs> นั่นแหละ แม่น แม่นนั่นแหละ บางคนก็บ่มีคนเสือนุ่งพุ่นแหละ อยากไปอยู่รอให้น้องพิงใหญ่ก่อน
อืมถ้าว่า
แต่ <coughs> บอกทางผู้ดักผู้ใหญ่เพิ่น ถ้าเพิ่นฝากเงินฝากหยังมาทางเฮาก็ เฮาซื้อเครื่องก็ได้อยู่มอบให้ทางทีมงานขึ้นไปที่ผ่านมาก็แบบนั้น
อืมแม่นอยู่ข่อยก็เห็นอยู่เจ้าอันมอบให้ทางทีมงานเพิ่น
โดย มอบให้ทางทีมงานหลักๆก็คือบ่บุญกับบ่ตูนแหละ
อื
ให้ขึ้นเพิ่นให้เพิ่นไปแจกในต่างหน้าเฮา
ม อืม
ทางผู้ใหญ่เพิ่นให้ซื้อเครื่องแต่ละระยะแต่ละเทื่อก็บ่ได้น้อยเด้
แม่
ห้องเฮือนหนึงบ่เตียงบ่ได้
แม่นแม่นข่อยก็เห็นป้าข่อยแจกเครื่องลายเลย
โดย แต่ว่าพี่เพิ่นก็ให้ถามอยู่ว่าถ้าสิไปนะบอกเพิ่นแต่ว่าเฮา ไปบ่ได้อีดียอม
ลูกเฮาพัดยังน้อยเนาะ
โดย
ซ้ำน้องสมโอให้อยู่
แม่น
อืม
มาอยู่
ข่อยก็จักที่ได้แด้เพิ่นก็เว้าอยู่เพิ่นก็อยากให้เปลี่ยนเส้นทาง
แต่ว่า ถ้าว่าลูกอันหลานยังบ่คุ้นเคยกับทางน่ะบ่อยากแนะนำให้ไปเด้อ
นั่นแหละ หลานก็ยังขับรถบ่เก่งลูกชายก็ได้
เพราะว่าโค้งหลายรถใหญ่หลายโค้งนี่ป๊าโธ่ทางแบบเฮาบ่ฮู้เส้นทางแหละมันมีเส้นทางเสียแล้วเฮาแล่นไปเฮาบ่ฮู้แล้วมันเสียหลัก มันเสียหลักบ่งโค้งบ่งหยัง
อืม
แล้วก็รถใหญ่นี่ ชาวตารถเฮาบ่ฮู้คักนี่แม่นลงคลองรถมันลากข่อยเด้เกือบลงตั้งแต่เทื่อ
โอ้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 
ต้องอันรถอันตาสปอตไลท์
อืมอืมอืม
แต่ว่านั่นสู่ข่อยบ่ได้รถใหญ่หลายดิขึ้นทางเหนือนะ
อืม
บ่เห็นบ่ทีมงานแต่ละคนเปลี่ยนใช้ตาอันนั่นเลยสปอตไลท์หมดเลย
สปอนไลท์ไปเลย อืม
เพราะว่าสู้รถใหญ่บ่ได้ถ้าว่าบ่เปลี่ยนตานั่นนะ
ของเขามันหุ่งกว่าเนาะ
รถใหญ่หลายรถแก่ยังคนยังหลายคนท้องบ่คนเอิ้นนะ
อืมอืม
คน
คันคือเฮาคันเฮาไปก็คือกลางเว้นแต่เฮาจากกลางคืนเฮาก็หยุดแบบสิได้อยู่
ในแก่บอกน้ำมันนะ แม่นแย่มาเดินทางค่ำคืนนะบ่อยากแนะนำปานใด
อืมบัดมันค่ำมันหยังเฮาผัด บ่อยากค้างจังซี่บ่
แม่น
อืมคันคือได้ไปมันก็ได้ค้างไว้แล้ว
ตอนท้องน้องพิงเนี่ยบ่ได้เคยข้างเทื่อได้ ไปฮอดแถวนั้นนะ
อืมเฮาก็บ่อยู่ค่ำแล้วเฮาบ่ฮู้
ไปฮอดนั่น ไปฮอดบันแถวบ้านไอ้ อีหยังบ้านสะแลนะบ้านนี่เด้เมียตู้เจียงนี่
โอ้บ้านอันนี้บ่มีแต่หมอ
บ้านเมียตู้เจียงก็เคยเข้าไป
อืมเห็นหมอท้องมาเนาะบ้านอิหยังเขาอยู่วิระนี่บ่อันนี้ ที่เขาไปปลูกอันนี้อยู่
โอ้ เวลานี่ธรรมดานี่แถวนี้นะถ้าว่าไปทางนั้นหันทางแก้งนี่คือว่าโอเคอันแบบทางดีที่สุดนะทางขึ้น
โอ้ทางไปแกล้งมันบ่
แม่นดีสุดแล้วนะ <laughs> ทางไปแกล้งนะดีสุดละทางไปแกล้งเขานี่ อันนั้นหันเอิ้นพี่อันนี้เอิ้นน้องเราแหละ
โอ้
โอ้สุดยอดเนาะ
ฟังเบิ่งอยู่แล้วข่อยก็จักนะทางเพิ่นก็อยากแนะนำอยากให้เฮาเปลี่ยนเส้นทางสินะทางผู้ใหญ่
ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็แนะนำคือกันอยากให้เฮาเปลี่ยนไปทางทีมงานแน่เพิ่นนะนำทีมงาน แต่ว่าว่าก็เพิ่นได้ว่าแนวใดก็ไปบ่ได้ว่ายอม
ลูกเฮายังบ่ใหญ่เนาะ
แม่นลูกบ่ใหญ่ ไปฉันตัวนี้จบไปแล้วก็จะย่างไปวงช้างก่อนเด้อเอามื้อใดไปก็บอกไว้เด้อสิไปนำ <laughs> พากันไปนั่งไห้แฮงแล้วเนาะสิไปทางใดหัว รถคาอยู่รถคาหมอเตี้ยอยู่อันขับเขาเป็นคนอยู่แห้งได้สองคนมีแต่ผู้หญิงซะ
อยากไปอยู่ได้เนาะ
โอ้ย
ซะ
ส่วนกะยอมแหละ
โดย
ไปเยี่ยมทั้งเบายอดก่อนสัน
โดยโดย
โอ้มีแต่ตัวก็หัวใจได้บ่นี่ ไว้ดีเนาะเพิ่นเฮ็ด พอดีคุยกับบรรดาสบุนเพิ่นขึ้นทางเซปูน ชวนกัน แต่ทางเซปูนนี่โอกาสที่หล่นอยู่จะได้ขึ้นไปน้ำหมู่ ฮะรักโทรหาไผฮะ <laughs> ว่าสบายดีว่ายอด
สบายดีสบายดี
โดยรักโทรหาไผอ่ะ
โอ้ยเบิ่งไป
ว้า มาสำนี่ก็คิดฮอดเมียเลย น้อยรถเนาะ สบายดีได้เด้อ
สบายดี
โอ้ ลงเรียบร้อย ตัดท่อใส่เรียบร้อย
ร้อย
ยังเหลือแต่ทานเทลงเนาะแล้วก็ปิดปาก ยังถอยใหญ่บัดยังได้เนาะว่าไอ้ ถอยใหญ่อันต่อตอนนั้นนะ
บ่ได้ต่อมา อื่นแล้ว
3 มื้อ หรือว่า
สี่มื้อ
3 มื้อ 4 มื้อ วางมันโกนยัดเข้าไป
มันบ่เห็นดูดิ
มาปั่นมันใหม่
เพราะว่าต้องคอยปั่นไปเรื่อยๆเนาะ
โดย
ยังเหลือแต่ฟังนี่ได้นี่เนาะฟังนั่นก็ฉาบเลยเหลือแต่ข้างหน้ากับฟังนี่
ข้างอันนี้
บืนข้าวเศร้ากันแล้ว
เออ
อาบเด้
<laughs> เตรียมที่ยาแล้วบ่บาดนี่
จับเหลี่ยมมาอยู่แถวนี้จับเหลี่ยมมาอยู่
โอ้จับเดียมไปก่อน
จับเหลี่ยมมาอื่นแถว
โอ้รายละเอียดเขาแค่เวลาเขิงเดียวเนาะ
อ่อนเลยเด้
พรบ่ได้ สังกะสีแล้วเอามาเองบ่ แกะ สังกะสีแล้วเอามาเองบ่
แม่น
ต้องสองต่อเลยเนาะต่อเดียวมันยาวโพด
บ่ถึง
ตันตัวนั่นนะตัว12 เมตรนั่นมันตัวยังหนัก
2 ฟุต
12 ฟุต <laughs> อยู่12 เมตร
2 เมตร 40
ตัวนั้นหันมันยาวเขาได้เหรอตัวนั้น
เอาอยู่ เดินแต่ต้องเกิดนี่
ยาวไว้บ่ถึง
ยังบ่ถึงบ่นาย
บ่
ป้านี่เนียนจักพุทธนี่
อันนี้มัน6 ฟุตกับ4 ฟุตแล้วก็แปลว่า8 ฟุต
6 ฟุตกับ8
6 กับ 8เป็น14
เป็น14 ฟุต เพราะว่ามันความยาวนี่เนาะ
แม่น
บัดสังกะสีมีแต่
12
9 10แล้วก็12เนาะ
12 ฟุตเท่านั้นแหละ
สูงสุด12 ฟุตบัดนี้มัน14
อะไร13ก็ได้นะ13นะ
มีว่า12 13 ฟุตใช่ไหม
มันบ่มี
<laughs> คือเอาชื่อแต่เก่ามีแต่12สูงสุด เดี๋ยวไว้ แล้วนี่ไปใช้สะอาดบัดนี้
มีนักไปกับลงไฮลงหน้าแล้วบาดนี่
ดำให้ดำหน้าเออไว้เกี่ยวเข่าเลยเนาะ
เข้าแล้ว
เออดำให้ดำหน้า
ได้แล้วนี่ บ่ได้ออกไปใกล้ได้เถื่อ
ซุก แล้วบ่เข่าจ้ะนะ
ยัง
เขาในนายเท่าแม่แล้วว่าพร้อมนะมาได้แล้วว่าพร้อมเมื่อไหร่กันแล้ววะ
นี่ ใกล้แล้วมันบอก
ตอนเย็นไปซอยหน้าเบาเตียงก่อน ให้พันเด้วทางพุ่นก่อน ซอย3-4 มื้อนะ ทางซอยเย็น ไอ้เตาสิ้นแล้วก็ทับแพ้3 คน จ้างคนอีกเลยจ้างคนวันละ150,000
อืมธรรมดา
จ้างเกี่ยว โอ้
ต้องเกี่ยวจ้างมันเบิดหลายปานใด ที่ตอนดำ
นี่จะรอถากอยบัดนี้ ลุงภูเป็นไข่เนาะ เป็นไข่อยู่หุ่นเนาะเออล่ะ ไปทางนี้บ่กลับบ่จ้ะ
ครับ
อยู่อันใด
ใช้สรถจอดไว้ใช้อะนะ
ได้ผู้
โอ้ยฟังนั่นบ่
ถ้าเห็นก้นอยู่กี่นี่เฉพาะน้ำพิงถอยมาอยู่
กลับคือกัน ว่าเออกลับคือกันแล้วอันนั่งเอาคลิปลงมันบ่มีสัญญาณเลย
ถอยหน้าถอยหลัง มีบ่อยู่นี่
ว่าแห้งได้อยู่นี่แห้งเอาคลิปลงเดี๋ยวโอ้ย
เดี๋ยวเก่าอยู่หม่องอันใด ตูบไอโซนะแห้งขนาด
อยู่นี่สุดยอดเลยกลัวหันอีก
บ่
นี่หรอ รักใกล้ๆ
โอ้
แป๊บเดียว
บ่เคยเอาลงอยู่นี่จักเทื่อได้มีแต่แดนผู้
ไว้ได้อยู่นี่บ่ค่อยนั่งค่อยสินั่งดน
จึงพอแล้วฉันจะบ่ติงบ่นิ่ง <laughs> ผู้หวังมีสัญญาณแต่บ่ติงเลย
เอาคลิปลงกันเด้อมายอดเอ้ยบอกว่ายอด
ของอยู่นี่เนี่ยมันเห็นรัก
เสาหน้าไม้ก็มาเลยเนาะ
แม่คันอยู่ทางพุ่นน่ะบ่มีเลยทางผู้เฮือนนั่นเขาสกลเฮือนน้องนั่นผู้
ทางเงินน้องมู
แม่นบ่มีเฮือนน้องโมยังมีอยู่ห่มแม่น
บ่มีเลย หมองต้นไม้ใหญ่อะเนาะต้นมะเข่งอะเนาะ
เฮือนน้องเมแถวอันนี้สาวพลนี่บ่มีแถวเฮือนแม่มวย
บ่มีเลยทางนี้บ่ขึ้นเลยช่วงอันใดรถเราไปเฮ็ดเฮือนน้องมวยได้โทรหาเนี่ยมันเว้ากันยังบ่ได้ฮู้เรื่อง
แม่น คันออกมานอกน่ะใครแน่คันว่าอยู่ในเฮือนน่ะบ่ได้ยินเลย
โอ้ทางเอื้อยเราได้ทั้งสองอย่างได้เสานี่ทั้งปูนทั้งไม้มาครบเลย
เขาก็รอ
ต้องไม่กะพันเสียดเพิ่นก็ยังสิกบใหม่แหละเนาะ
รอแต่มื้องามยามดีนะ
จับ มือเพิ่นย่อบ่
แม่น
มื้อไรเด้ออกพรรษามื้อได้ออกพรรษานี่
หามื้อย่อ
ใกล้แล้วบ่
วันที่18บ่
วันที่18โอ้ยังอีกไกลอยู่เนาะ
มื้อนี้วันที่หยังมื้อนี้บ่ไกลเด้นี่
โอ้ย10อีก
มื้อนี้วันที่8อะไร
อันนั้นได้ว่าอีก10มื้อพู
นับแล้ว
อีกไกลอยู่
กว่านะ
แต่ว่ามาเวียกที่กับบ่เฮิงปานใด
เขาว่าไวได้เขาว่านับเขาว่าโอ้ไวแท้
แม่น โอ้ห้องน้ำเรือได้เนาะเห็นนะแห่ทรายนี่
คันเฮาสิซื้อหน่อยเพิ่นบ่ขายวันนี้
เอาชื่อต้องชื่ออันนั้นนี่ไว้แล้วเนาะ
ต้องซื้อเต็มคันไว้
อย่าเอายางละครึ่งบ่
แม่น
ยางละครึ่งเรืออีก พอดีห้องน้ำ แล้วได้ห้องน้ำไปแล้วได้ดีใจเลยเนาะเพราะไปทั้งแถบนี้
พอดีแล้วมันเรือกับเพิ่นตั้งเสาเพิ่นก็บ่ได้สั่งมา
แม่นพอได้ตั้งเสานี่
แม่นพอ
ป้าสัตว์กลับปะ
ไปกลับคือกันแหละเนาะ
พาลูกสาวหากินข้าวก่อน
กินแล้วข่อยกินแล้วก็เข้ามา
โดย ไปเด้อมาป้าได้รถเด้อบ่ยอด โดย โหเพิ่นขายยังซ่านะ โหแม่นเนาะ ไปเนาะ ปันขอบทางเอล่าก่อนบัดนี้ มาตั้งแต่มือเราขุดขุมยังบ่แล้วมาบัดนี้สิใช้พร้อมใช้ห้องน้ำได้เลย ไวขนาด
ก็ว่าสิกองพื้นซอยวะ
ฮะ
ว่าสิกองพื้นซอยวะ
บ่สิมาเบิ่ง <laughs> สิมาเบิ่งซอยเลยเจ้ามั่นใจว่าอย่าเอากองซอยเฮาเฮ็ดนี่บ่ฮอด2 นาทีอะนี่
แม่น <laughs> แล้วมันสิกงโปงเป่งๆว่าวันนี้
<laughs> มันสิบ่ได้ขึ้นแบบนี้เอาเบิ่งดอกนี่ จอยถามเจ้าก่อนว่ามั่นใจบ่ <laughs> เฮาเฮ็ดนี่โยนขึ้นโยนขึ้นอยู่แล้วนี่ เนาะ
แล้วไว้เท่านั้นแล้วติ
แต่ไว้เดี๋ยวเวลาแล้วว่าอ่ะอย่าซะเกรงใจเราอ่ะ <laughs> ทางสร้างเราก็ยังบ่ได้กลับ จับเดียงก่อนเราอ่ะ
เลย
ไปซะเอ้ยเฮาจะได้กลับป้าก่อนเด้อจักมื้อสิมาเยี่ยมมายามใหม่เด้อเอ้ยเด
โอ้ย โดยขอบ้ใจสบุญหลายๆเด้อเดินทางปลอดภัยเด้อสบุญดีๆมีแฮง
อ โดย
โดย
เนาะ
สบายดี
ลุงภูก็ให้เช้าไวๆเด้อ
โดย
กลับเด้อกะบ๊ายบายก่อน
โดยนะแม่ลูกสบายดีนะแม่
โอ้เกือบเสียมถึกตีน <laughs> ป้าสั้นวันนี้ไปพี่น้องเอ้ยรับคลิปนี้เนาะกลับมาเยี่ยมมายามทางครอบครัวของเอล่าลุงภูเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำให้
ผีนี่เนาะ
ก็สิแล้วเลย ไปเนาะ ไปแล้วไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะสบายดี